สวัสดีครับ วันนี้เชฟพลจะมาทำมันญี่ปุ่นเผา มันญี่ปุ่นเผานี่ถือว่าเป็นอาหารบ้านๆนะครับ เวลาเราไปเที่ยวนะครับ สถานที่อากาศเย็นๆ ภูทับเบิก หรือว่าภูกระดึงเนี่ย มีมันเผาขายนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะทำกินเองที่บ้าน มาดูวิธีทำกันเลย วิธีทำนะครับ มันญี่ปุ่นเผา ของผมก็จะมีมันญี่ปุ่นนะครับ ไปซื้อมาจากตลาดนะครับ มีทั้งมันญี่ปุ่นสีม่วง มันญี่ปุ่นสีเหลืองนะครับ ก็จะมีมันญี่ปุ่นนะครับ หกหัว
Wow.
ฟอยฟอยห่ออาหารนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย เตาอบลมร้อน วิธีทำนะครับก็ง่ายๆมันญี่ปุ่นนะครับ
Wow.
ทั้งสองสีนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ แต่ของผมนี่ล้างแล้ว เราก็จะห่อด้วยฟอยล์นะครับ กะเอาอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวมาตัดฟอยล์ก่อนนะครับ กะกะเอานะครับ ประมาณนี้ อ่า ฉีกออก อันหนึ่งนะให้ได้สองอันนะครับ สองชิ้น อย่างนี้เลย อันนี้มันญี่ปุ่นนะครับ สีม่วง เราก็พันเลย เข้ามาดูใกล้หนู นะฮะ อ่า พันอย่างนี้นะครับ เออ พันเลย นะครับ บิดบิดอย่างนี้
Okay.
วันนี้นะครับ ผมจะเผามันญี่ปุ่นนะครับ ด้วยหม้ออบลมร้อน เราก็เอา
Wow.
มันญี่ปุ่นนะครับ วางเลยนะครับ เข้ามาดูใกล้อีหนู วางเรียงเลยนะครับ แหมอย่างนี้นะฮะ จะอบด้วยหม้ออบลมร้อนนะครับ ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศา นาน สามสิบ นาที
Okay.
เริ่ม ตอนนี้ ผมก็เผามันญี่ปุ่นครบสามสิบนาทีแล้ว โอ้โห กลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ มาดูใกล้ๆอีโน ต่อไปผมก็จะเอามันออกนะครับ นี่เลยร้อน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 โบราณเขาบอกว่าร้อนให้จับหูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้เย็นก่อนนะครับผมค่อยเอาออกครับ
Okay.
มันเผานะครับร้อนมากเลย เดี๋ยวผมใช้อุปกรณ์ดีกว่าครับ ใช้มือนะครับ อันตราย
Okay.
ยกล้อซะอย่างนั้น วิธีเช็คนะครับว่ามันนี่สุกหรือเปล่านะครับเอานิ้วกดนะครับ บุ๋มๆอย่างนี้ มันสุกแล้ว
Okay.
ต้องใช้อุปกรณ์นะครับร้อนมากเลย ต่อไปจะแกะ ให้เห็นเห็นเลยนะครับ เข้ามาดูใกล้เดี๋ยว นี่ โอ้โห กลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ ใช้มือนี่แหละครับแกะโอ้โห ร้อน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  ร้อน ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ต่อไปผมจะแกะสีม่วงนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆอีหนูโอ้โหความร้อนนี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห หอมมากเลยนะครับกลิ่นนี้ละอุเลย ต้องใช้มีดช่วยหน่อยนะครับ สีม่วงเห็นๆเลยนะครับ โอ้โห ร้อน อ่า อ่ะ ต่อไปจะชิมให้ดูนะครับ ร้อนทั้งคู่นะครับว้าย อันนี้ก็มันญี่ปุ่นสีม่วงนะครับ อันนี้สีเหลือง หอมนะครับ แต่ร้อนมากเลยทั้งสองตัว สีเหลืองนี่ก็หวานนะครับ แบบหวานแบบธรรมชาตินะครับ สีม่วงนี่ก็ สีสันก็น่าทานนะครับ สีเหลืองนี่หวาน หวานมากเลยสีเหลืองเนี่ย ต่อไปจะเป็นสีม่วงนะ ม รสชาตินี่ดีทั้งคู่เลยนะครับ แต่สีเหลืองนี่หวานกว่า มันเผาญี่ปุ่นนะครับ ทำกินง่ายๆนะครับ โดยใช้หม้ออบลมร้อนนะครับ ไม่ต้อง ก่อไฟให้ยุ่งยาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดแชร์ กดไลค์กดติดตาม ให้เชฟพลด้วย ถ้าชอบอาหารอร่อยๆคิดถึง
เชฟพลค่ะ
ถ้าชอบอาหารอร่อยๆคิดถึง
เชฟพลค่ะ
ให้มันรู้ ขอบคุณครับ